ต่อกันที่เรื่องของดราม่าแม่ค้าขายทุเรียนไลฟ์ขายทุเรียน ขายไปขายมาด่าช่ำด่าช่ำกลางไลฟ์เลยนะคะ
อ้าว
แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมีที่มาที่ไปกันอยู่นะคะ ว่าทำไมถึงด่ากลางไลฟ์แบบนี้ แต่ว่าก่อนอื่นคุณผู้ชมไปฟังฝีปากแม่ค้ากันก่อนนะคะ ตั้งสติกันดีๆ เพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจถึงขั้นสะอึกได้เลยนะคะ
เราอยากให้แชร์ให้คนที่นี่ได้รับรู้นะคะว่าสินค้าเนี่ยมันไม่ได้ว่าถูกคุณก็รู้ของมันแพง แต่ทำไมไม่ซื้อล่ะ ไปซื้อของที่เป็นสินค้าราคาถูกทำไม ถูกแล้วก็ไปบ่นว่าไม่ได้ ไอ้ได้ของคุณมันคืออะไร พอเราพูดไปก็หาว่าเราดูถูกอ่ะดูถูกสิก็คุณมีเงินมาซื้อแค่นั้นนะ3 แพ็ค200
แล้วก็ชัดเจน
ก็ชัดเจนนะคะ
กลุ่มเป้าหมายคือใครลูกค้าเป็นยังไง
ค่ะก็มันไม่มีอะไรต้องแปลแล้วนะคะคือแบบว่าพอเป็นไทยเลยอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs>
ความหมายตามนั้นเลยนะคะ แม่ค้าขายทุเรียนค่ะ เหมือนแบบพูดปนตำหนิอ่ะ นะภาษาวัยรุ่นสมัยนี้บอกว่าโอ้โหด่าฉ่ำเลยนะคะ กลางไลฟ์กันไปเลยนะคะ กับการซื้อสินค้าของผู้บริโภคคือซื้อสินค้าราคาถูกแล้วกินไม่ได้ เพราะว่าซื้อในราคา 3 แพ็ค200 ก็ทำให้การไลฟ์นี้เกิดขึ้น หวังว่าตอนแรกเนี่ยแม่ค้าคนนี้เธอหวังว่าจะชี้แจงลูกค้าคนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ลูกค้าคนที่อยากจะชี้แจงเนี่ยเขาโพสต์ว่าซื้อทุเรียนเนี่ยมาจากร้านของแม่ค้าคนนี้แพ็คละ150 บาทอุ้ยภายนอกดูดีสวยเลยแหละ แต่พอแกะออกมาเอ้า บูดเหม็นเปรี้ยว แล้วก็ติดต่อแม่ค้าไม่ได้ ก็มีการชี้แจงเนี่ยคุณผู้ชมก็ฟังเอาแบบเมื่อสักครู่นะคะ มันก็เป็นคำชี้แจงในเชิงคล้ายๆ กับดูถูกผู้บริโภคหรือเปล่า ชาวเน็ตได้ยินได้ฟังก็นำไปสู่ประเด็นดราม่าร้อนฉ่าในโซเชียลเลยค่ะ เพราะหลายคนก็บอกโอ้ยเจอเหมือนกันเลยแบบเนี้ยทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ร้านทุเรียนร้านนี้นะคะ อยู่บนถนนหลักเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ แม่ค้าก็คือนางสาวสุนิสาเปิดใจว่าตัวเธอเองเนี่ยขายทุเรียนมาเป็น 10 ปีแล้วโดนกระแสดราม่าต่างๆ นานามาโดยเสมอ และทุเรียนที่เพิ่งเป็นปัญหาเนี่ยเพราะว่าอะไรเขาเล่าแบบนี้ก็ลูกค้ายืนยันที่จะซื้อ ก็บอกแล้วว่าเนื้อทุเรียนมันเละ แล้วบอกด้วยนะถ้าตัดสินใจซื้อไปแล้วเนี่ย ไม่รับคืนนะ แล้วก็ การที่แม่ค้าบอกงี้นะคะว่าการที่แม่ค้าเนี่ยซื้อทุเรียนจากสวนมาขายเอามันก็มีทั้งดีทั้งเสีย แม่ค้าเองบอกว่าแล้วแม่ค้าขอเงินคืนได้สักบาทไหมเล่าก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอไม่ได้แบบนี้ก็นำมาปรับเปลี่ยน แบบเรียกว่าเป็นเทคนิคการขายอ่ะโดยการขายแยกเกรดกันไปเริ่มตั้งแต่เกรด A เขาก็มี B C D ไล่กันไปราคาก็จะแตกต่างกันไปก็อยากจะให้ผู้บริโภคเลือกซื้อเอาตามที่ต้องการตามกำลังเงินตามกำลังทรัพย์ของดีราคามันก็สูงแต่ถ้าของถูกก็ขายกันตามสภาพว่าแบบนั้นนะคะ
คุณซื้อ150หรือแพ็คละ100เหมือนคุณซื้อหวยคุณไม่ได้โชคดีว่าคุณจะได้กินอร่อยทุกคน นะคะ แล้วป้ายเราติดนะคะ ป้ายเราติดแจ้งเตือนและพยายามพูดให้ชัดเจนนะคะ ว่าลูกค้าต้องการปริมาณหรือว่าคุณภาพ
จุดยืนร้านค้าชัดเจนนะครับคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ